คุณรู้หรือไม่ว่าคุณสามารถเปิดประตูรถ สตาร์ทรถ และล็อกรถของคุณได้ ถึงแม้ว่ารีโมทรถไม่ทำงาน หรือแบตเตอรี่หมด ง่ายมาก คุณสามารถใช้กุญแจที่เสียบอยู่ในรีโมทเพื่อเปิดประตูรถได้ เพียงแค่ปลดสลักแล้วดึงกุญแจออกมา และนำกุญแจไปไขที่ประตูฝั่งคนขับ ภายในรถ เรนเจอร์ และ เอเวอเรสต์ จะมีสล็อตฉุกเฉินอยู่ข้างใต้ที่เก็บของของที่พักแขนบริเวณคอนโซลกลาง เพื่อให้คุณวางกุญแจลงไป และสตาร์ทรถได้ตามปกติ เมื่อแบตเตอรี่รีโมทใกล้จะหมด จะมีสัญญาณไฟแจ้งเตือนขึ้นที่หน้าปัดรถของคุณ คุณสามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ที่ศูนย์บริการฟอร์ดใกล้บ้านคุณ หรือเรียนรู้วิธีการเปลี่ยนแบตเตอรี่ด้วยตนเองจากเว็บไซต์รอบรู้รถฟอร์ด